สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแนวดีพรมประศรีและก็ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม Channel นะครับ วันนี้เรา จะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศของผัก ไฮโดรโปนิกนะครับที่งามที่สุดนะครับของภัทรวดีไฮโดรฟาร์มนะครับ ช่วงนี้ราคาก็ คือราคาไม่ต่ำนะครับแต่ว่ามันลักษณะของการอืด นะครับแม่ค้าก็ต้องเอาขาประจำ ใครที่ไม่มีขาประจำก็ช่วงนี้ก็จะลำบากหน่อยนะครับเดี๋ยวมาชมผักงามกันนะครับ อันนี้คือ ตอนเช้าเราจะต้องปล่อยน้ำเปลี่ยนไดใหม่นะครับเราก็จะมา ดูว่าน้ำไหลไหมแต่ละหัวโต๊ะนะครับ อันนี้คือจะเอาไว้พันนะครับไว้ทำพัน แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงนะครับต้องลุ้นกันไปเรื่อยๆตอนนี้ปล่อยน้ำแล้วนะครับตอนนี้น้ำไหลอยู่ หลังคาทำใหม่นะครับเพราะว่าช่างเขาทำไว้ที่แล้วมันต่ำเราก็ต้องมายกระดับขึ้นให้มันไหลสูง ให้มันชันนะครับ เลือดคอโต๊ะนี้ก็จะเอาไว้พันนะครับ ตอนนี้เราทำหลังคาเหลืออีก6โต๊ะนะครับ วันนี้ก็จะไปขนหลังคามา วันนี้คือผักงามเต็มที่นะครับอันนี้คือบรรยากาศของผักงามที่สุดนะครับ หน้าเนี้ยนะครับตอนนี้ก็พฤศจิกายนนะครับวันที่28 29นะครับ30นะครับวันนี้30พฤศจิกายน2566นะครับ อันนี้คือความสวยงามของเขาสวยมากนะครับ กำลังงามกำลังดีนะครับ งามมากนะครับถือว่าเป็นผักที่งามมาก หลังคาเหลือ6โต๊ะนะครับ เราจะทำหลังโครงหลังคาไว้รอหน้าฝนเดือน เมษายนนะครับ ให้ชม ความสวยงาม เนี่ยกำลังเก็บได้แล้วรอออเดอร์ แต่ละหัวโต๊ะ ทั้งหมดมี 44 โต๊ะนะครับเดี๋ยวเราก็จะเพิ่ม อันนี้คือมุมสุดของฟาร์ม สวยงามนะครับกำลังสวยงามเลย อย่างว่าละครับหน้านี้ของใครก็สวยหมดราคามันถึงได้ต่ำ ไม่ใช่ต่ำนะราคาไม่ต่ำแต่ว่าการขายเขาก็จะจำกัดเอาเฉพาะ แต่ละฟาร์ม นะครับ ลูกค้าของใครของมันนะครับ ลูกฟาร์มของแต่ละฟาร์ม ดูความสวยงามของเรดโอ๊กนะครับแบบใบนี่มันนะครับ สวยงาม อันนี้คือฟิลเล ร่องกลางนี่คือฟิลเล ปลูกได้2 วันแล้วนะครับ ดูว่า จะให้ท่านผู้ชมดูว่าตอนโตจะเป็นยังไง นี่คือเบี้ยนะครับเบี้ยหน้านี้ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าลาเมษามาก็ทำยากนะครับ ใครที่ทำผักเดือนเมษาได้นี่ถือว่า ได้เงินนะครับ ส่วนมากเมษามาแล้วก็จะมีปัญหากันทุกฟาร์ม ถ้าฟาร์มไหนไม่มีปัญหานะคือ ฝีมือดีที่สุดนะครับการดูแลดีที่สุด อันนี้คือโต๊ะเบี้ย บ่อน้ำปุ๋ยบ่ออะไรก็จะประมาณนี้นะครับ ใดแต่ละตัวบ่อปุ๋ยบ่อน้ำ ก็จะประมาณนี้ วันนี้กำลังทำหลังคาโต๊ะนี้อยู่นะครับ 2โต๊ะตู้ปลา กำลังทำตัวนี้อยู่ วันนี้ก็จะเอาผ้ายางมาคลุมหลังคานะครับ ดูความสวยงามนะครับ กำลังทำหลังคา ความสูงก็จะสูงค่อนข้างมากอยู่ นี่ใบกระท่อมนะครับ ใบกระท่อมมาจากจังหวัดพัทลุง อันนี้ก็อนุบาล1อนุบาล2 5โต๊ะอนุบาล1ก็จะมี2โต๊ะ เดี๋ยวเรามาดู มุมนี้ของอนุบาล แล้วก็จะดูหัวโต๊ะฝั่งนี้นะครับ นี่คือใส่หลังคาเสร็จหมดละเหลือแต่ เอาผ้ายางมาใส่คาดว่าน่าจะเดือน ใกล้ๆเดือนเมษายนนะครับถึงจะใส่ให้ดูว่าฝนตก เริ่มตกตอนไหนอยากให้ลมแรงมันผ่านไปก่อน ความแรงของพายุอะไรผ่านไปก่อน ถึงจะเอาผ้ายางขึ้นนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการ พัด นะครับกระหน่ำของพายุอาจจะทำให้ผ้ายางหลังคาเสียหาย ก็อาจจะ รอให้ฝนตกไปก่อน นี่คืออีกมุมหนึ่งนะครับของ หลังคาก็จะประมาณนี้ มองไปทางโน้นก็จะเห็นหลังคาเล็ก อันนี้คือต้นอะโวคาโดนะ รอเขาโต รอเขาโต ไม่แน่ใจว่าจะบังแดดบัง ทิวทัศน์อะไรของผักหรือเปล่าต้องดูไปก่อน เดี๋ยว จะเดินไปเปิดน้ำนะครับตรงนี้ ว่าวันนี้เราจะออกตัวโน้นเสร็จนะครับ ออกเสร็จเราก็จะใช้ผ้ายางคลุมเลยนะครับสองโต๊ะนี้ ดูผ้ายางผืนที่มันสะอาดหน่อยนะครับ ที่มันสีขาวนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะไปขนนะครับ ที่เราซื้อเขาไว้นะครับ ก็ประมาณ6โต๊ะเอามาให้ครบเลยนะครับ เพื่อจะใส่ให้ครบ เหลืออีก4โต๊ะก็เอาไว้วันหลังเพื่อจะไปบ้านน้องแอนนะครับ ไปทำที่โน่น4โต๊ะก็จบภารกิจนะครับ ของการทำหลังคาไว้ต้อนรับนะครับ เพื่อต้อนรับเดือนเมษายนปีนี้นะครับ ปี 2567 นะครับ เดี๋ยวนี้ก็พฤศจิกาธันวานะครับ เดี๋ยวก็มกรากุมภามีนา ประมาณ5เดือนนะครับ ที่เราจะต้องมาต่อสู้กับราคาผักที่มันไม่ค่อยมีราคาซื้อยากนะครับ แต่ถ้าเดือนเมษาไปแล้วจะเป็นการซื้อง่ายขายคล่องนะครับ แต่ส่วนมากใครจะทำผักได้ไหม อันนี้คือเป็นปัญหานะครับ เดี๋ยวเปิดน้ำโต๊ะนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับของเช้าวันที่ 30 นะครับ พฤศจิกายน 2566 ตอนเช้าเราก็ต้องมาเปิดน้ำตัวนี้ให้นะครับ ทุกวัน น้ำค่อนข้างแห้ง เพราะว่าผักงามรากดี เขาก็จะดูดน้ำขึ้นไปเกือบหมดกะละมังนะครับ เพราะว่า2โต๊ะนี้เราใช้เป็นตู้ปลาเป็นกะละมังนะครับ อันนี้คือร่องกลางนะครับ ร่องกลาง วันนี้ก็ออกตัวนี้เสร็จแล้วเราก็จะเอาผ้ายางมาขึ้น2โต๊ะนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะไปเอาที่โน่นนะครับ6โต๊ะเอามาให้ครบทีเดียวเลย6โต๊ะ เพื่อจะไปใส่ฝั่งที่ยังไม่มีหลังคาทางโน้นใส่ครบแล้วก็จบภารกิจนะครับของการทำหลังคา เพราะว่าถ้าเราทำหน้านี้มันก็จะเป็นผลดีคือไม่ร้อนนะครับ เวลาออก เวลาทำอะไรก็ไม่ร้อนนะครับ แต่ถ้าเดือนเมษามีนานะครับ ก็จะเป็นอากาศร้อนนะครับ อากาศค่อนข้างร้อน ก็จะทำลำบากนะครับ เวลาออกเวลาอะไรก็ต้องใช้ผ้าคลุมหน้านะครับ ไม่งั้นร้อนหน้าลอกนะครับ วันนี้ก็จบภารกิจนะครับสองโต๊ะหนึ่งนี้ต้องใส่ผ้ายางไปก่อน เพราะว่ามันเป็นที่ชัน นะครับที่เอียงชันมาก เมื่อเอียงชันมากปุ๊บบันไดเราก็ต้องขึ้นยาก นะครับต้องทำใส่ตอนที่มีบันได สูงนะครับต้องใช้บันไดสูง มีฝั่งนี้ที่เราดึงผ้ายางง่ายหน่อยเดินดึงได้เลย แต่ตรงกลางจะต้องยืนแล้วก็ที่เอียงที่ไม่ใช่ที่ราบก็เลยลำบาก โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางช่องแนวดีพรมศรีแล้วก็ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนลนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับให้ท่านชม ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ